เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับทำเลดีราคาไม่แพงครับ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ มีความเจริญแน่นอนครับ ที่ดินอยู่จังหวัดนครนายกนะครับอำเภอบ้านนาครับ อยู่ตำบลบางอ้อครับ เนื้อที่ 15 ไร่ 2 งานนะครับ ในราคาไร่ละ 430,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาต่อ 1 ไร่นะครับ ที่ดินเป็นพื้นที่สีเขียวครับ ติดกับถนนหน้ากว้างถึง 84 เมตรนะครับ และยาว 374 เมตร มีไฟฟ้ามีน้ำประปาหน้าที่ดินเลยนะครับ มีแหล่งชุมชนครับ ไม่เปลี่ยวครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับ ไม่ได้แบ่งนะครับ ห่างจากถนนเส้นรังสิตนครนายก เพียงแค่ 6.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และเจ้าของยังแจ้งอีกว่าเดือนตุลาคมนี้จะมีการก่อสร้างทางด่วนนะครับ ทางด่วนรังสิตนครนายกฉลองรัชนะครับ ประมาณปลายปีนี้ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ